ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ Patcharin Meelarp นะคะ สอนอยู่ที่หลักสูตรศิลปะภาพพิมพ์นะคะ ผลงานชุดนี้นะคะ ชื่อ at my home นะคะ มีแนวความคิดเกี่ยวกับเรื่องบ้าน ความสุขภายในบ้าน ความอบอุ่นภายในบ้านนะคะ เป็นคนที่ทำเรื่องเกี่ยวกับดอกไม้มาโดยตลอดนะคะ เห็นความงามของดอกไม้ ดอกไม้คือความงาม คือการผลิบาน ที่งดงามนะคะ บ้านคือความรัก คือความเบิกบานใจ และก็คือการผลิบานของความรัก คือนิยามความหมายแห่งบ้าน ที่สร้างขึ้นมาเป็นผลงานชุดนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มา ดูซิว่าบ้านในความหมายของ คนทำงานศิลปะ มีแนวคิดอย่างไร มีความสุขอย่างไรนะคะ ในงาน ศิลปะ นิทรรศการของ คณาจารย์กลุ่มเจ็ดยอดครั้งที่ สิบสาม นะคะ ที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งเมืองเชียงใหม่นะคะ ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขอบคุณมากนะคะ